อังกฤษเรามาเจอกันนะครับ มี ลักษณะของการใช้ much many a lot of a few นะครับ a little little นะครับ เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวมาอธิบายเบื้องต้นก่อนนะครับว่ากลุ่มคำพวกนี้นะครับ มันใช้อะไรบ้าง แล้วมันแปลว่าอะไรบ้างในความหมายของมันนะครับ ก็คือ much many a lot a lot of นะครับ แปลว่ามากนะครับ มันแปลว่าในกลุ่มของคำว่าที่แปลว่ามากทั้งหมดเลยนะครับ นี่มาดูตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ตรงนี้เลย จึ๊บนะครับ แปลว่ามากทั้งหมดเลย นะครับ แต่มันมีจุดการใช้ที่แตกต่างกันครับ มันมีจุดการใช้ที่แตกต่างกัน ไม่ใช่ว่าทุกตัวจะสามารถใช้ได้หมดกับทุกประโยคนะครับ มันยังมีบางจุดบางอันที่ ไม่เหมือนกัน แตกต่างกันที่การใช้งาน เช่น much ตัวนี้ครับกับ many แปลว่ามากทั้งคู่ แต่ much ใช้กับคำนามที่นับไม่ได้ครับ นับไม่ได้ นี่ ย้ำนะ เช่น water coffee tea คืออะไรครับ คือน้ำ คือกาแฟ นะครับ คือชา ประเภทพวกนี้เป็นคำนามที่นับไม่ได้ครับ นะ เป็น uncountable noun uncountable noun พวกนี้ก็คือคำนามที่นับไม่ได้ ใช้ much แต่แปลว่ามากนะ แปลว่ามากนะครับ ส่วน many ใช้กับคำนามที่นับได้ครับ ลองสังเกตนะครับ many เนี่ยที่เราเจอเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเจออย่างเช่น books dogs flower แต่ฟังดีๆนะครับ พวกนี้จะต้องถูกใช้เป็นกรณีที่เป็นพหุนาม นะครับ หรือที่เราบอกว่าเป็นพหูพจน์ก็คือมีมากกว่า หนึ่ง ชิ้น นะครับ many ตัวนี้แปลว่าเยอะ แปลว่ามาก แสดงว่าไม่ได้มีแค่ชิ้นเดียว มันต้องมีเกิน หนึ่ง ชิ้น นะครับ ถ้างั้นถ้าเราใช้กับคำนามที่นับได้ ส่วนใหญ่จะต้องเติม s เข้าไปครับ หรือ es ที่แสดงว่าคำนามตัวนี้ครับมีหลายชิ้น เป็นอยู่ในรูปของพหูพจน์ นะครับ อย่างเช่น book อย่างเงี้ยครับ เราอาจจะต้องเติม s เข้าไป นะครับ dogs ก็เหมือนกัน dogs ก็ต้องเติม s เข้าไป นะครับ books dogs โอเคนะครับ อ่า มีอีกครับ a lot of กับ a lot ใช้แตกต่างกันยังไงนะครับ มาลองดูคำว่า a lot of ก่อน a lot of ใช้กับประโยคบอกเล่า ประโยคบอกเล่านะครับ นี่ย้ำนะ ใช้กับประโยคบอกเล่า แต่ต้องมีคำนามตามหลังครับ หรือจะต้องมี noun มาตามหลัง a lot of แต่ถ้าเป็น a lot เฉยๆเนี่ย ไม่ต้องมีคำนามตามหลังครับ คิดดีๆนะครับ มันแตกต่างกัน ไม่เหมือนกัน แตกต่างกันนะ ไม่เหมือนกันนะครับ วิธีการใช้ก็แตกต่างกัน much many ใช้กับคำนามที่เป็นคำนามนับไม่ได้ many ใช้กับคำนามที่นับได้ a lot of ใช้กับประโยคบอกเล่า และมีคำนามตามหลัง ส่วน a lot ใช้กับประโยคบอกเล่าเหมือนกัน แต่ไม่ต้องมีคำนามตามหลังครับ โอเคนะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดู exercise ที่เกี่ยวข้องกับ much many a lot of a lot ก่อนนะครับ ส่วน a few few little ต่างๆ มันจะอยู่ในกลุ่มที่แปลว่า น้อยหรือเล็กน้อยหรือมีอยู่บ้างนะครับ แต่ในกลุ่มเนี้ยเดี๋ยวไว้ครั้งถัดๆไป ถ้าเราเจอการมีโอกาส เดี๋ยวค่อยมาพูดให้ฟัง แต่วันนี้ขอแยกแยะประเด็นตัวสำคัญก่อน ตัวที่แปลว่ามาก ใช้ในกลุ่มนี้ก่อน มาลองดู exercise แยกแยะความเข้าใจว่าเราเข้าใจจุดนี้แค่ไหน โอเคไหมครับ อ่ะ มาเริ่มนะครับ Exercise นี้นะครับ มีตัวให้ใช้อยู่แค่ สี่ ตัวก่อน ที่แปลว่ามากทั้งหมดนะครับ มากทั้งหมดเลยนะ มากทั้งหมดเลยนะ นี่นะ อ่า มี a lot นะครับ a lot of much many นะครับ สี่ ตัวนี้ให้เลือกใช้ โอเคนะครับ มาลองดูอันดับแรกหน่อย ข้อที่ หนึ่งเขามีตัวอย่างให้ดูครับ เขาบอกว่า do you drink much coffee ทำไมข้อนี้ถึงใช้คำว่า much สังเกตนะครับ coffee เนี่ยครับ นับไม่ได้ เป็น uncountable noun นะครับ เป็น uncountable noun นับไม่ได้นะครับ และไม่แค่นั้นครับ ประโยคนี้ขึ้นต้นด้วย do และมี question mark เป็นประโยคคำถามครับ ถ้างั้นถ้าเป็นประโยคคำถามใช้ much โอเคไหม แต่ถ้าเป็นประโยคบอกเล่าจะใช้ a lot หรือ a lot of ก็ขึ้นอยู่กับว่ามีคำนามตามหลังไหม แต่ต้องเป็นประโยคบอกเล่า แต่ตัวนี้เป็นประโยคคำถามครับ ถ้างั้นมีตัวให้เลือกใช้แค่ สอง ตัวครับ คือ much หรือ many แต่ทำไมข้อนี้ถึงเลือก much เพราะ coffee เป็นคำนามที่นับไม่ได้ เป็น uncountable noun นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ข้อที่ สอง I like reading I like reading I got a lot of books สังเกตนะครับ book ตัวนี้เติม s เป็นคำนามที่นับได้เป็น countable noun แต่มันมีหนังสือหลายเล่ม แต่โจทย์ข้อนี้สังเกตนะครับ ประโยคนี้ทั้งประโยค เป็นประโยคบอกเล่าครับ และ books ตัวนี้เป็นคำนามครับ ตามหลังเลย ถ้างั้นข้อนี้เลยต้องใช้ a lot of a lot of เป็นประโยคบอกเล่าและมีคำนามตามหลังจึงใช้ a lot of โอเคนะครับ เข้าใจนะ อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองทำข้อที่ สาม ต้องดูจุดสังเกตนะครับ ว่าข้อที่ สาม เราเจออะไรบ้าง เอาลองสังเกตข้อที่ สาม นะครับ ข้อที่ สาม there isn't there is นะครับ ตัวนี้นะครับ there is เนี่ยมันแปลว่ามีครับ แต่พอมันเจอ not เข้าไปเนี่ย แล้วเขาเอา not เนี่ยไปเขียนเป็นตัวย่อติดอยู่กับ is เลยเลยกลายเป็น isn't มันแปลว่าไม่มี ทีนี้ประโยคมันก็แปลว่ามากอยู่แล้วใช่ไหมตัวที่เราจะเลือกเข้าไป แสดงว่าเขาต้องพูดว่ามันมีไม่มาก แต่ตัวที่มีไม่มากคือใครครับ คือ coffee อ่า ถ้างั้นหนึ่งนะครับ ในหัวลองคิดก่อน ถ้ามันเป็น coffee มันเป็นคำนามที่นับไม่ได้ และไม่แค่นั้นครับ มันยังเจอข้างหน้ามี not มาอีกเป็นปฏิเสธ ไม่ใช่ประโยคบอกเล่าละ ถ้างั้น สอง ตัวนี้รวมกันเนี่ย สิ่งที่เราต้องใช้เนี่ย มันก็น่าจะไปจบที่คำว่า much นะครับ much much There isn't much coffee in the cupboard ก็คือในตู้เก็บ เรามันมีกาแฟอยู่ไม่มาก ถูกไหมมันมีกาแฟอยู่ไม่มาก แต่ถ้าตรงเนี้ยถ้าจะเลือกใช้ให้ถูกต้องใช้ much นะครับ ไปใช้ตัวอื่นก็ไม่ได้ ใช้ many ก็ไม่ได้ครับ เพราะ coffee เป็นคำนามที่เป็น uncountable noun หรือคำนามที่นับไม่ได้นะครับ แล้วประโยคตัวนี้ไม่ใช่ประโยคบอกเล่า ใช้ a lot หรือ a lot of ก็ไม่ได้นะครับ โอเค ข้อถัดไปครับ ข้อ สี่ It costs แล้วก็มี many to travel to America เอาง่ายๆครับ ประโยคนี้มันน่าจะแปลว่า มันต้องใช้เงินเยอะในการเดินทางไปอเมริกานะครับ มันต้องใช้เงินเยอะเอาง่ายๆ ไหนจะค่าเครื่องบิน ค่าเดินทาง ค่ากินอะไรพวกนี้นะครับ เยอะแยะวุ่นวายไปหมดเลย ถ้างั้นตอนนี้สิ่งที่เราจะใช้คือเราต้องมาเลือกก่อน money คือเงิน เงินถือว่าเป็น uncountable noun นะครับ คือนับไม่ได้ บางคนบอกเงินนับได้ดิพี่ หนึ่ง บาท สอง บาท สาม บาท สิบ บาท ยี่สิบ บาท คือเงินนะครับ มันเป็นมูลค่าที่ตั้งกันขึ้นมาเอง ของบางอย่างเนี่ยให้ฟรีก็ได้ ของบางอย่างเราคิดเป็นเงินก็ได้ ของบางอย่างเราคิดเป็นมูลค่าที่แพงขึ้นก็ได้ ถ้างั้นเงินเนี่ยก็ถือว่ามันนับไม่ได้ครับ เป็น uncountable noun นะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะตั้งมูลค่ามันเท่าไหร่นะครับ ถ้างั้นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ประโยคข้อนี้เป็นประโยคบอกเล่าครับ มันเอามาหลอกครับ มันเอามาหลอกครับ บางคนจะคิดเติม much เข้าไปแล้ว เพราะเงินมันนับไม่ได้ใช่ไหม แต่ข้อนี้เป็นประโยคบอกเล่าครับ ถ้างั้นข้อนี้ถ้าจะใช้จริงๆ มีตัวให้เลือกอยู่ สอง ตัวคือ a lot หรือ a lot of แต่สังเกตนะครับ ตรงนี้เป็น noun ครับ เห็นปะเป็นคำนามมารอแล้ว ถ้างั้นข้อนี้ต้องใช้เป็น a lot of ที่ต้องใช้ a lot of เพราะว่าเป็นประโยคบอกเล่านะครับ และข้างหลังตามด้วยคำนาม โอเคนะครับ ได้นะ ข้อที่ ห้า นะครับ บอกว่าเป็น Harrison's know แล้วก็ about economics economics เนี่ย แปลว่าเศรษฐศาสตร์นะครับ เศรษฐศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ อ่างั้นข้อนี้ลองดูซิว่าข้อ ห้า จะใช้อะไรดี ประโยคข้อนี้สังเกตนะครับ เป็นประโยคบอกเล่า ไม่มีประโยคคำถาม ไม่มี question mark ไม่มี not ไม่ใช่ประโยคปฏิเสธ ถ้างั้นข้อนี้ควรใช้เป็น a lot ครับ a lot ที่ใช้ a lot เพราะว่า economics นะครับ มันแปลว่าเศรษฐศาสตร์ มันมี s เติมลงท้ายเนี่ย เหมือนกับมัน มันจะมี เออเป็นคำนามที่นับได้นี่ แล้วมันก็มีเติมต่อ s อะไรพวกนี้นะครับ แต่มันไม่ได้ต่อโดยตรงกับ a lot ถ้างั้นตรงนี้ต้องไม่ต้องใช้ a lot of นะครับ ใช้คำว่า a lot เฉยๆ เพราะมี about ตรงนี้ครับมาแทรก โอเคนะ อ่า โอเคนะครับ ข้อถัดไปนะครับ ข้อที่ หก Please hurry รีบหน่อย I haven't got แล้วก็ time time คำถามนะครับ time นี่นับได้ไหม time นี่นับไม่ได้ครับ เวลา เวลาในความหมายคือ ห้า นาที สิบ นาที ยี่สิบ นาที แบบนี้ก็จะถือว่าเป็นเวลาที่มันไม่สามารถนับได้นะครับ แต่มันมี time ที่นับได้อีก เช่น คุณหมอให้เรากินยาวันละ สาม ครั้ง ก็จะใช้ three times แบบนี้ครับ time เติม s ได้ แบบนั้นนะคือนับได้เป็นครั้งนะครับ แต่ภาษาอังกฤษจะใช้สำนวนเป็น time เหมือนกัน แปลว่าเป็นครั้ง แต่ตัวนี้ time ในความหมายตัวนี้คืออะไรครับ มันคือเวลาที่อาจจะบอกว่า หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง ห้า นาที สิบ นาที เราไม่รู้หรอกมันเท่าไหร่นะครับ แต่ประโยคนี้สังเกตชัดเจนครับ เป็นประโยคที่เป็นปฏิเสธ เพราะมี haven't ถ้างั้นข้อนี้ครับใช้ much เพราะ time ตัวนี้เป็นคำนามที่นับไม่ได้นะครับ โอเคนะ อ่าไปดูข้อที่ เจ็ด ต่อเลยนะครับ We went on a cheap holiday นะครับเขาบอกว่าเราเนี่ยอยากจะออกไปเที่ยวนะครับ ไปเที่ยววันหยุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ cheap holiday เนี่ยในความหมายก็คืออาจจะเป็นไปเที่ยวแบบใช้ค่าใช้จ่ายไม่มากนะครับ It didn't cost นะครับ นี่ปฏิเสธชัดๆเลย <laughs> ปฏิเสธมาแล้ว ปฏิเสธมาแล้วนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นปฏิเสธปุ๊บ เขาพูดถึงเงินที่จ่ายครับ อ้าว แต่ข้อนี้คำถามก่อน ข้อนี้มันมีอะไรเป็นตัวบ่งบอกไหม ว่ามันเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับเงินใช่ไหม cost คือต้นทุนหรือเงินนั่นเอง ถ้างั้นข้อที่ เจ็ด ของพี่ควรใช้อะไรดีครับ ใช้เป็น much ครับ much นะครับ much ที่ต้องใช้ much เพราะว่าเขาพูดเกี่ยวกับเงิน แล้วมันเป็นประโยคปฏิเสธด้วยนะครับ ถ้างั้นข้อนี้ต้องใช้ much อ่ะ ข้อที่ แปด นะครับ Most of the town is modern. Modern แปลว่าทันสมัยนะครับ modern ตัวนี้แปลว่าทันสมัย Most of the towns is modern ก็คือส่วนใหญ่ของเมืองเนี่ยเป็นเป็นตึกอะไรที่ทันสมัยแล้ว There aren't แล้วก็มี old buildings old buildings สังเกตนะครับ เติม s แสดงว่าเป็นพหูพจน์ แต่มันนับได้ ถ้ามันนับไม่ได้มันจะไม่มีการเติม s ครับ ถ้างั้นข้อนี้ครับ aren't เป็นปฏิเสธ a lot กับ a lot of ตัดทิ้งไปเลยครับ ไม่ใช่ประโยคบอกเล่า แล้วลงท้ายเป็นพหูพจน์ที่เป็นคำนามที่นับได้ เพราะตึกเก่าๆ บางตึก ถ้างั้นข้อนี้ต้องใช้เป็น many โอเคนะครับ many โอเคนะ อ่าไปดูข้อที่ เก้า นะครับ There was จุดจุดจุด food at the party but I didn't eat แล้วก็เว้นวรรคเอาไว้เนาะอ่าโอเคนะครับ ถ้างั้นข้อที่ เก้า ถ้าเรามาลองสังเกตดีๆนะครับ ก็คือว่า there was จุดจุดจุด food food เนี่ยเป็นคำนามครับ เป็น noun แต่ประโยคส่วนหน้าเนี่ยไม่มีประโยคเป็นคำถามและไม่มีปฏิเสธ ถ้างั้นข้อนี้เป็นประโยคบอกเล่าในส่วน part หน้านะครับ ส่วนส่วน part ด้านหน้า ถ้างั้นข้อนี้มีคำนามตามหลังต้องใช้เป็น a lot of นะครับ แล้วประโยคข้างหลัง but I didn't แน่ปฏิเสธชัดๆเลย แต่ตัวนี้มี eat นะครับ eat ตัวนี้ก็คือความหมายคือกินอาหารนั่นแหละ แต่มันเป็นปฏิเสธ ถ้างั้นข้อนี้ a lot กับ a lot of ตัดทิ้งเลยครับ ถ้างั้นถ้าเป็นอาหารนะครับ เราก็บอกไม่ได้หรอกว่าอาหารเนี่ยมันมันเป็นคำนามที่นับไม่ได้ เพราะบอก food เฉยๆ มันก็บอกไม่ได้นะครับ ว่ากินอะไรไปบ้าง ถ้างั้นข้อนี้ก็เลยต้องใช้เป็น much นะครับ โอเค มาดูอีกข้อหนึ่งสุดท้ายนะครับ บอกว่า they didn't ask me question สังเกตนะครับ นี่เลยครับ question เป็นคำนามครับ แล้วเป็นคำนามที่นับได้ โอเคไหมถ้าแต่มันเป็นพหูพจน์เพราะมันมีหลายคำถาม แต่ข้อนี้เป็นปฏิเสธครับ นี่ didn't ถ้างั้นข้อนี้ง่ายๆเลยครับ ชัดเจน many นะครับ many นะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ ถ้างั้นน่าจะพอเข้าใจแยกแยะการใช้ much many นะครับ a lot of a lot ได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วน a few little ต่างๆนะครับ เราคงเจอกันในคลาสเรียนเพิ่มเติมนะครับ นอกจากนี้นะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวยังไงเราเจอกันในคลาสเรียนนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ